สวัสดีครับต้าเหนิงสอนเทรดนะครับ ก็คลิปนี้พอดีผมเจอปัญหาหลังจากที่ MetaTrader ทั้ง 4 แล้วก็ 5 นะครับเขาเหมือนจะมีการอัปเดตนะครับ ก็เลยทำให้การล็อกอินของบัญชีผมค่อนข้างมีปัญหานะครับ ทั้งตัว Meta 4 แล้วก็ Meta 5 เลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็แก้ปัญหาเรียบร้อยนะครับ ก็อันนี้นะครับของ Meta 4 นะครับ ตอนนี้เราจะเห็นว่าทางด้านขวาล่างของผมนะครับเขากลับมาออนไลน์เรียบร้อยนะครับ จากตอนแรกทั้งๆที่ใส่รหัสถูกแล้วนะครับ แต่เขาก็ขึ้นบอกว่ารหัสผิดนะครับเซิร์ฟเวอร์ผมก็เลือกถูกนะครับ แต่ว่าก็ยังเข้าไม่ได้อยู่ดีนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เราไปดาวน์โหลดโปรแกรมมาใหม่นะครับ แล้วก็ลงทับไปเลยนะครับ ลงใหม่เลยนะครับ พอลงเสร็จใช่ไหมครับ ถ้าเรายังล็อกอินไม่ได้ใช่ไหมครับ ให้เราไปเปลี่ยน password นะครับ แล้วแต่โบรกของเรานะครับ ว่าขั้นตอนการเปลี่ยน password จะเป็นแบบไหนนะครับ ส่วนของผมก็เข้ามาเปลี่ยนในบัญชีเทรด ส่วนถ้าใครใช้ XM นะครับ ก็เข้าไปที่บัญชีก็ล็อกอินบัญชีเรานะครับ แล้วก็เลือกบัญชีจริงนะครับ ที่เราจะใช้นะครับ ก็กดตรงนี้แล้วกดเปลี่ยน password นะครับ หลังจากนั้นเราก็เข้าไปตั้งค่า password ของเราใหม่นะครับ พอตั้งค่าเสร็จใช่ไหมครับ ให้เราลองมาล็อกอินดูอีกทีหนึ่งนะครับ สรุปว่าของผมก็ใช้ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ ส่วนในกรณีของในมือถือนะครับ ซึ่งผมก็พบปัญหาเหมือนกันสำหรับ MetaTrader 5 นะครับ ผมก็ลบแล้วลงใหม่แล้วก็ล็อกอินนะครับ ก็ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ ยังไม่ถึงขั้นต้องเปลี่ยน password นะครับสำหรับในมือถือนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการแก้นะครับ หลังจากที่ MetaTrader เขาอัปเดตนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าผมขอบคุณครับ